เองอยู่
มึงก็มึงก็ก้มไปเลยเอาศอกอันกดไม่ใช่มันจะยืดจริงๆนะ อย่างน้อยสี่สิบวิ นั่นแหละยืดแค่
นี่แค่ได้เดินเลย
แค่แบบ
คนเยอะเกิน
คลายคลาย
ไม่เจ็บจริงๆมันวัวแบบนี้เลย
ไม่ก็ไม่ก็มึงไปยกขาข้างกับ
ไม่ให้เด็กได้
แต่ผมไม่บ่น
พอแล้วครับเจ็บมากแล้วผมไม่เล่นวันอื่นนะ
เล่นว่า
ร้านนี้เอาไหมลมไหม
ไปอเมริกากลับไปที่สนามเดี๋ยวพี่พี่ปอไหนนะปอทุกเอกหรือว่าอะไรวะเอก
ใช่ต้นขาแก
กี่ปีกี่ปีจบ
มันก็สบายใจไง
กี่มาที่จบกลับมาก็จบ
เกมอะไรอ่ะ
ได้เดี๋ยวก็ได้เจอกัน
เออใช่หรือเปล่า
ยังเล่นอีกยาวกีฬานี้
อยากอยากอยากยังเลยไหม
อ๋อแป๊บนึง อะไร
คือแม่งยังรู้จักกันมาแล้วนะเพิ่งรู้ว่ามันเล่นแบบพี่เพชรพี่รุ่นพี่ผมที่คณะ
อ๋อไม่ถ่ายอาร์มเลยนะ
ขาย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 ก็ลูกก็รับบานทับหมูลาตัวเจ้า
วันพระสับน้อยหน่อยใช่ไหม
ก็เดี๋ยวนี้ช่วงนี้มันแทบ
นี่ตั้งแต่รู้ว่าขายหมูนี่แม่งยังไม่เคยเข้าไปแล้วครั้งเดียว
ไอ้ดาเขาเป็นเท่าแก่เท่าแก่แพงหมูนะ
เข้าไปนาหมู หมูมัน
แล้วก็อีกคนหนึ่งพี่ก้านพี่ก้านขายไก่ไอ้นี่ขายหมู
หมูมันใส่สารอยู่
อืมคุมนี่คุมกิจการนะ
มันมันทำเหลวไปนั้นเลยมันเข้าไปหนนึงมันกรีดแล้วผมว่ามันจะเข้าทำปีดอะไรเงี้ย
แล้วคนเข้าไปซื้อของอ่ะ แล้วจะเข้าไปวิ่งทำไมอ่ะ
รู้ว่าตัวเองกลัว
แต่ในหลานก็ไม่ค่อยหานวิ่งเลยกลัวลื่น
อืมจริง
เออไม่ลื่นลื่นจริงอ่ะนะตั้งแต่พอทำไอ้พื้นใหม่อ่ะ ผมก็ไม่เข้าใจมันจะขัดให้มันมันทำไม
ค่ะ
ถ้าเป็นพื้นสมัยก่อนอ่ะ เป็นเขาไม่ขัดเลยไง
ถึงยักษ์หลังมาในพื้นลานนะ
มันยังแบบเดินได้ โอ้ยรถรถ ambulance มาหลายรอบแล้ว
มันเลื่อนแล้วเหรอ
ยิ่งคนลื่นคนแก่ลื่นลงลื่นหัวยักหลังหัวลงพื้น
จริงเหรอ
ผมว่าผมเจ็บมาสิบปีแล้ว
ป้าเราเอาหัวนะ
บูมล่อล่อไม้เหลือเกิน
ทุบหัวหมู
พอดีเลยจ้ะ
เกรงใจน้ำหนักตัวกูที่หายไปด้วย
เออพร้อมแล้วนะ
ไม่ภาพจำแกเลย
เออ โอ้ยปกติทั้งบ้านทั้งตระกูลก็เรียกผมอ้วนอ่ะ
ไปบอกให้พี่เป็นจังหวัดกันเยอะแน่
มีอ้วนอยู่คนเดียวเหรอ
แล้วรู้ส่งข่าวไว้
เรื่องอะไรวะ อ๋อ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 ผมอะกำลังจะทักไปย่อเย้ยมันอยู่พอดีแม่งส่งมาก่อนพาผัวเก่าของเก่าไปเจอไปนั่งกินกาแฟที่ร้านของผัวเก่ามึงเข้าใจไหมมึงเข้าใจไหมมึงเข้าใจคำพูดกูไหมพาผัวเก่าไปนั่งกินเอ้ยพาผัวเก่าเก่าเก่า ไปนั่งกินกาแฟที่ร้านผัวเก่า
ไอ้นิวไอ้นิวมันอยู่ด้วยกูเลยนะแบบเนี้ย
มันเก่าเก่าเยอะเลยนะ
หลายคนนะ
ไม่เก่าเก่าเก่าแสดงว่าเก่ามาหลายแล้ว
เละเทะ เมียพา อ่าเละเทะเทไม่ก็
ชื่อเก่านะนั่นคือไม่ได้เก่าคนที่เท่าไหร่
ไม่ไม่คือเก่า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 อ่ะคือเก่าคนที่สี่แล้วนี่เก่าอ่ะเพิ่งเพิ่งเก่ามาอ่ะเพิ่งเก่ามาสดๆใช่ไหม
อ่าเก่าคนที่สี่ แล้วพาไปกินกาแฟ
ร้านผัวเก่า
ร้านคนเก่า
คนที่สอง
อ๋อก็คือไอ้ไอ้เก่าเดียวแต่ว่าเพิ่งเพิ่งเลิกกัน
แหมเป็นไงพี่กูสุดยอดเลยพี่กูมีคอนเทนต์ตลอด
แล้วแล้วมันถามกูว่ามันถามกูว่ามึงเกลียดอะไรกูไหมกูรักมึงจะตายดูน้องรัก
ส่งมาผมก็เฉย
น้องรักเขาเนี่ย
ๆรักแหละ รักแหละดูออก
ไม่รักไม่ทำแบบนี้หรอก
เฉยๆผมเออก็อยากเจออะไรก็ตัดสินใจเอาเองหมายถึงใคร
เวลาเล่าให้ฟังไหมไม่ฟังกูบอกได้นะมาเล่าให้ฟัง
ถ้าถ้าถามผมผมก็เฉยๆมันถามผมบอกว่าผมเฉยๆกูเจอกูหวัดดี แต่แค่เป็ดนั้นอย่ามาให้กูเห็นหน้าเพราะที่มีปัญหาไม่ได้มีปัญหา มันบอกว่าผมว่าผมไม่ได้มีปัญหาตรงที่ว่ามันไปแฟนเก่าแฟนกูของพี่สาวกูอะไรเนี่ยเพราะแฟนเก่าที่เหี้ยของ
มึงมึงมึงโยนโดยตรงไง
อืม
เขาเกลียดมึง
ใครเกลียดผม
ดี
ต้องผมมาเกลียดมัน
ตัง
ผมไม่โดกโลก
ตัง ตัง
เนี่ยมันลงได้เลยกระโดดที่อยู่นะเป็นที่อยู่นะมีแข่งลงเลยดีลงลงแล้วเออลงคู่พี่เคได้พี่เคเนี่ยบางทีเฮ้ยแม่งบางทีมีโค้ชแล้วพี่เค
อย่างน้อยถ้าแพ้ก็แพ้มือซีอ่ะไม่ใช่แพ้ปีโต้อะแพ้มือซีอ่ะ
เออ มึงตอกย้ำใครไหมเนี่ย
ไม่กูนี่กูจะไปลงมือซี
เงินรางวัลเยอะกว่าด้วยใช่ไหมแต่ตีน้อยกว่าใช่ไหม
ใช่ไหมคะ ซีโค้ดลิตเติ้ล
คุณแข่งคุณคู่ใคร
ไม่ถามถามพี่ตั้นแล้วยัง
ไม่ก็คือซีอ่ะคือเป็นโค้ชของลิตเติ้ลไง
อ๋อโคลิเติ้ลเวทตีดีใจหงนี่อะไร
เอาก็ดีกว่าไม่มีคนให้ตีด้วยแหละกู
ตอกตอกย้ำใคร
มึงนั่นแหละ
เดี๋ยวพี่ป้ากับภูมินะ
พี่แก๊ปของบุญเท่าไหร่ครับ
ผมจะไปสับหมูแล้ว
เมื่อไหร่จะเลิกอยู่กูอยู่ที่ที่อ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันเหรอพี่
ไฟฟ้าก็ดูดไอ้นี้ก็ดูด
ไม่ไฟฟ้าเลิกแล้ว
มีโกโก้เดี๋ยวไม่ได้ยินหลังว่ามีโกโก้
ฮะ ทำไมจะให้หามาให้พี่พี่เบาอะ
มีก็ดู
ทุกเดือน
โอ้
มีก็ดู
คนนี้อะ
เอาแม่กูพาพี่ไป
ไฟฟ้าอะดูดดูตาลอยตาพลิกตากลับไปอยู่ขนาดนั้นโด
ได้ด้วยเหรอ มีก็ดูด
พี่ดูดนิกได้เลย พี่ดูดแบบสตาร์พิกอะครับ
อัลโล คือว่านี่คือแบบไม่ได้ดูดนะพี่เต้นไม่ดูดพี่เต้นแบบ
กินเหรอ
สูบอะแบบเครื่องสูบน้ำแบบแบบเหมือนเหมือนคนเหมือน
ไม่ครั้งแรกอะนะ ถ้าเกิดได้ดูดนานๆแล้วมาดูดครั้งแรกนะ มันจะสำลักก่อนมันจะแบบมันดัน
มันยันมันยัน
ดัน เดี๋ยวพอชินครั้งแรกไปนะ
มันนิกไม่
สบายแล้วทั้งคืน
แค่แค่
มันบูมดูดบุหรี่นี่ก็จริงแต่ถ้าไปดูดไฟฟ้าเล็กๆครั้งแรกอ่ะ มันนิกสูงกว่า
แค่ปื๊ดเดียวนะพี่ยังตาแววเลย
โอ้ย มึงต้องมึงต้องหัวเช้าพี่แกเช้าเช้าเพิ่งตื่นเลย แล้วข้าบ
พี่ยังหน้าตาเหมือนลูกแก้วเลย
ดูกันชาไว้
จริงนะในในหัวใจแบบโอเคได้ดูได้นิด
ถ้าได้หนุ่มได้หนุ่มหวานนี่น่าว่าหลักร้อยนะ
ตายเหมือนลูกแก้วเลย
แค่พูดภาษาอะไรไม่รู้ไม่ไม่รู้เรื่องเลยเอาจริง
เอาพี่แล้วตาเหมือนลูกแก้วจะพูดใต้ตรงไหนอ่ะ
เออเข้าใจเข้าใจได้อยู่
ตาเหมือนแมวโดนไฟรถนะ
แมวเหรอ
แววแววอยู่เลย
มึง
เลยนะ
มึงก็จะมึงก็จะหนาคำ
แต่ทำเออ
มึงจะหนามาเปรียบเทียบ
นี่เอามาจากไหนวะเด็กอ่ะ
ไม่พวกมึงนึกภาพไม่ออกไง
มึงบอกตาแป๋วตาห้อยตาอะไรกูจะบอกว่าอะไรมึง
ไม่พอมึงนึกภาพ
นี่ นี่บัดนี่บันทึกไว้หมดแล้วนะตาลูกแก้วอะไรนะบันทึก
มึงเอาแบบตาเหมือนลูกแมว ตาเหมือนแมวโดนรถไฟนี่กูเพิ่งเคยได้ยินครั้งแรกนะไอ้ไอ้ตา
เอา
ไปรถไปรถ
แมว
เอารถไฟรถไฟไงตาแมวเคยเห็นตาแมวไหม
อ้าย
ไอ้เนี่ยมัน
เออแล้วไปตามแมวแบบนั้น
กูเคยเห็นตาแมวโดนไฟแบบนั้นอะแต่กูไม่เคยเห็นใครเอามาเปรียบเทียบ
นั่งอยู่ถึงหายไปแล้วเหลาห้านาทีหายห้านาที
ผมยังมีตอนผมดูดไฟฟ้าตลอดเวลาเลย จับหมูอยู่ก็หยิบขึ้นมา
เสียปั๊บถูกหน้าว่าไฟดูดปาก
เอาเอากลับไหม
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เดี๋ยวผมเอากลับมันให้เอาไอ้เรื่องที่มันอะไรหนักๆพี่
เอ้าไม่ทัน
อ่า
ไม่ทำไมคนดีแล้วผมไม่กินเหล้ามาปีนึงแล้วนะ
อู้
อ่า
มึงเคยเห็นตอนแกกินยังอ่ะ
ยังเลย
บอกเลยกูกูนั่งอึ้งอ่ะวันนี้
แหม่ไม่เชี่ยวชาญงั้นนะ
อืม
นี่ต้องอัญเชิญให้แกตักกล้องครับไม่เลยชื่อมีมือได้มาเชื่อแล้ววันนี้ คนจากฝั่งนู้นไกล
คือวันวันนี้ละกัน
เยอะ
ผมก็กายยิ้มหวานแล้วพรุ่งนี้วันพระกูกินนี่กูได้แค่หนึ่งทุ่มพอดูพอดูรายชื่อยี่สิบเก้าคน
ผมมาดูอีกทีสามสิบกว่า
สามสิบกว่า
นี่สามทุ่มนะ
สี่สิบไหมคะ วันนี้น่าจะสี่สิบ
ไม่ไม่รู้มาจากไหน ตอนแรกดูเห็นยี่สิบกว่ายี่สิบอยู่แป๊บเดียวมาผึบพับสามสิบกว่าแล้ว
สวัสดีค่ะ
มันพูดเล่นเดี๋ยวเรา ไม่ไม่ดีเหรอไม่ดีเหรอขายขายขายดีกว่าพี่ขายดีกว่า
คุณไปซื้ออันนั้นให้แม่
คืออะไร
รู้จักร้าน
ก็ไม่รู้จัก
เส้นอยู่เซไอเคเซเว่น
ถูกด้านจ้า
น้องบอกแล้วแบบนี้
กางเกงถูกจ้า ถึงได้จ้า
ไม่ไม่ไม่ต้องโลกให้ในก็ได้
อย่าอย่าไม่ไม่พี่แก๊ปอย่าพูดแบบนั้น
โอ้ยคือแบบด้านดีวะ ด้านจ้า
อย่าอย่าพูดแบบนั้น
ไอ้แบบพูดแบบปักดีกว่า
อาดิดาสผม มันก็อยู่ข้างหลัง
ไอ้แบบปักดีกว่า
มันเท่เลย
ซับในอาดิดาสผมมันก็อยู่ข้างหลัง
นี่ตัวใหม่ล่าสุดใช่ไหม
อันนี้ไม่หลุดนะ
ไหนหลุดเหรอ
ใช่ตั้งแต่
มันต้องการเห็นด้านข้าง
เสื้อ
เออไม่ดี
ไหนเราลงซื้ออะไรนะเอาใหม่
ร้านที่เราลองลอง search ในนั่น
เอามูเว่นทำลง
อยู่ตรงไหนไม่ไม่พูดว่าอยู่ตรงไหน
ดูอ่ะ
กูเปลี่ยนรุ่นแล้ว
ด้ามเหลืองด้ามเหลือง
มูเว่นได้ดีใช่ไหมถามใช้มูเว่นเมื่อก่อนอะเมื่อก่อนถามใช้มูเว่น
อ่าตอนนี้ไปกูโบครับ
เออแล้วมันอยู่อยู่ขวามือ
อันนี้ได้ทั้ง ได้ทั้งบุกทั้งรับเลยเนี่ยเมื่อก่อนใช้
แกอะไร
ไวดี
มูเว่นไง
คุณกินแกงส้มอะไรแบบนี้ใช่ไหม
กิน
เนื้อทอดอะไรคุณกินใช่ไหม
อ๋อแก๊ปอยากลอง
กิน
นี่ไงมูเว่น
เหรอ
ไม่ไฟเลมอน
รุ่นใหม่
จะบอกว่า เนื้อไม่แต่เนื้อบ้านผมกินไม่กิน แต่จะกินก็ต่อเมื่อเขาเชือดวัว
เดี๋ยวนี้จับแล้วเข้ามือกว่า
จากพัทลุงมาให้ เหมือนนี้ตอนนี้ยังเหลืออยู่แต่ถ้าถ้าแกงถ้าเหลือเดี๋ยวก็แบ่ง
ถามไหมนี่
ไปวันแม่เดี๋ยวดูก่อนว่าลูกค้าอยู่เยอะไหมถ้าลูกค้าอยู่เยอะก็ไป
ไม่อันนี้จับแล้วเข้ามือกว่า
แล้วคุณซื้อน้ำมันอีกไหม
ฝากอะไรเหรอ มันอะไร
น้ำมันที่คุณซื้อ
อ๋อไอ้นั่นนั่นพี่จะเอาตอนไหนก็บอกซื้อให้ได้
ได้เลยเหรอเอา
ได้เดี๋ยว.